สวัสดีเจ้าป้าหนาน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง
สวัสดีครับพ่อหนาน ครับ
อาจารย์นั่งครับ
ดีเจ้า
ไปอย่างใดมาอย่างใดหา
เจ้า
อันอย่างลมพัดมาวันนี้หา
โอ้ลมดีกับเจ้าป้าหนานลมก็เติงหาป้าหนานก็ไม่พลอย
โอ้
เออ
อากาศช่วงนี้ร้อนเนาะ
เจ้าเจ้า
นะครับ
ป้าหนานสบายดีนะเจ้า
สบายดีครับ
อืมยังดูหนุ่มอย่างเก่าก้อยจ้ะ สวัสดีเจ้าแม่
สวัสดีครับผม
สวัสดีเจ้าปอเลี้ยงแม่เลี้ยงเนาะ
พลอย
อย่างใดลูกอย่างใดมาเจ้า
พระเจ้าลูกบ้านมาเจ้า
บ้านกะ
ตั้งอกตั้งใจลูกบ้านมากันสองคน ก็ว่าจะมาเจอป้าหนานกับแม่
ครับ
กินน้ำกินท่ากันเนาะ
พลอยไปงานวันเกิดอีน้อยเจ้า <laughs> อีน้อยยาทิพย์อะเจ้า
อ๋อน้อยหยาดทิพย์
เจ้า
ก็นานจำก็อีน้อยนั่นน่ะ
เหมือนน้อยๆละ
กะเมื่อแล้วเนาะเราไปได้หาเนาะ
ครับ เมื่อเขาเล่นด้วยกันนะ
เจ้า
ครับ
น่าจะจัดกันเมื่อใดก็
ก็
ก็ว่าจะจัดวันเสาร์นะครับ
วันเสาร์หน้านี่แหละ
อีน้อยมันเป็นคนเกิดวันเสาร์
อ๋อ
เจ้า
แล้วก็วันเสาร์นี้ก็ครบรอบพอดีครับ
ครบรอบพอดีเนาะ
จัดวันเสาร์
เจ้า
อายุเท่าใดครบรอบนี่
ก็อายุบัดเดี๋ยวนี้ก็อายุสิบปลายครับ
ไปเนาะ
ไป
ครับผม
แล้วจะจัดที่ไหนก็
ก็ว่าจะเจอที่บ้านนะเจ้า
อ๋อที่บ้านนะครับ
บ่ใหญ่บ่โตหยังป้าหนานเหยก็บ่มีไผนักก็จะมีแค่หมู่เฮาเขาเตเอี้ยเจ้า
อืม
นะเจ้าเจ้าก็กินข้าวน้ำข้าวแลงไปกันเนาะ
มาหลายเธอเนาะ เจ้า
ก็ว่าอันเลยว่าจะมาเรียนเจิญป้าหนานกับแม่พลอย
อ๋อได้กะได้กะ
เอ่ อไปงานวันเกิดอีน้อยมันแล้วก็เอ่อเจิญเป็นพิเศษ เหมือนลูกเอกไปตัวเนี่ย
อ๋อลูกเอกว่าปอมันถ้าลูกเอกหูนะมันจะดีใจขนาดหรอก
ยังไงก็เจิญตัวนะครับบ้านเฮายินดีต้อนรับเต็มที่ครับ
เนาะ ได้กะเจ้าได้กะได้เจ้า
ครับ
วันนี้ ผมจะเสนอเพลงใหม่
แหม
แน่ๆเพลงไอ้ทองเป็นคนเขียน
เพลงอย่างฮะ นั่นแหละ
แน่
นั่นแหละ
ชื่อเพลงว่าสีสันทราย
ดู
อืมก็เดี๋ยวอาจารย์ตัวผมไปก็แล้วกัน เนาะอ่า
ลอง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 ติ๊กไปติ๊กด้วยกันเนอะแต่นี่มันถึงได้หมดอ่ะเนี่ย
มันม่วนบ่ม่วนบ่ว่ากันนะเนาะ
อันนี้ก็อย่างเดียวกันนะอันนี้ก็อย่างเดียวกัน
เอออาจารย์อาจารย์อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้อาจารย์มา ครับสวัสดีครับ
ดีดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังซ้อมเพลงกันนี่นะเนาะ
ครับเพลงใหม่ครับ
ครับผม
เพลงใหม่กะ
อาจารย์ครับ ครับอันทองทองเป็นคนเขียนครับ
แต่งเองแหละ มันธรรมดามันธรรมดา
เพลงเพลงสี่สันตายครับ
<laughs> ฟังกระมวลดี
อาจารย์อะไรไหน
อันนี้เป็นจดหมายของสร้างคำ เพิ่นจะจัดงานปล่อยสั่งร้องเดือนหน้านี่บ่ะ
อ๋ออาจารย์จากคำที่ผมมาสอนเขาเนี่ยครับ
เออนั่นละคนนั่นละ
เพิ่นเพิ่นมีงานอย่างอาจารย์ครับ
อาจารย์นะเพิ่นปล่อยสั่งร้องกับบวชลูกแก้ว
อ๋อเออเออ
แบบแบบไตนั่นน่ะ จะมีเดือนหน้านี่ก็เลยคิดว่าจะ จะปาหมู่เฮาไปอ่ะคนที่สนใจ
เขาเขาจะไปบ้านเปิ้นอ่ะ
ก็คิดว่าอันน่ะ
ไชโย
ก็ได้เหมือนกันครับ
ไปบ่ได้ไปไชโยกันน่าจะไปเมื่อใดครับ
ก็ใกล้ๆงานนะแต่ว่าต้องไปเปิดพอปกติหนึ่งคำว่างานคุณมีวันใดแต่เมื่อใดที่เขาเหมาะเขาพร้อมที่จะไปไปก่อนงาน
อ๋อไปว่าจะไปไหนนี่ต้องเปิดพระกตืน
มันก็ก่อนออกบ้านออกจองไปนี่มันก็ต้องพอเมื่อพอยามไปเนาะ
ก็ได้ไปสหาของเปิ่นด้วยไปหาของเปิ่นด้วย
สองสาวเนี่ยไปอย่างมานะอันตาปามคนปากแต่คน
โดนลูกคุยจุนกระตามาจ้า
งาน
ตีกันเรื่องงานมั้ง
อ้าวละ
บ้านข้าเจ้าฟ้อนมาถูกเจ้าข้าเจ้าก็เลยเถียงมันไปเถียงไปเถียงมาข้าเจ้าอดไปได้เจ้าจดมวยกันเลยเจ้า
อ๋อ
นั่นตึก
อันการฟ้อนถูกบ่ถูกนี่นะอาจารย์อยู่อยู่ที่อาจารย์
อาจารย์เพ่น
คือเรื่องศิลปะหลายอย่างรวมถึงการฟ้อนการรำเนี่ยคนไปได้พอกันที่ว่าถูกก็บ่ถูกแล้วหรือว่าเป็นตำราไผ่ตำรามันตำรากูถูกตำรามึงผิดเพิ่นว่ากันตัดนั่นละเพิ่นจะว่ากันที่ว่าฟ้อนได้งามก็เป็นของดีก็เปิงก็เพิ่นจะพอกันตัดนี่นักกว่า
เจ้า
พระเจ้าเดี๋ยวกี้ได้ยินว่าจะไปไหลหน้ากันเจ๊กับเจ้า
น้องไม่ละ
พระเจ้าสองคนเขาไปตัวได้กับเจ้า
เอ๊ะเพราะว่าเธอเขาเนี่ยนะอยู่เฝ้าศูนย์นี่ดีกว่าถ้าไปเตือเนาะคราวหน้าก็ไปนะเนาะ
ไปละ
อิงอิงอิงอันนั้นถ้าไปลายหน้านะก็เดี๋ยวจะไปต้นลูกกุยไตจ้ามาแกน
นี่ได้ปากมาเกียนนะ
มารับไป
ลุงกลางค่ะปีในพี่น้องตั้งเกี้ยงเหมือเขาได้ตีขึ้นมาเหลือไว้สามล้อ
วันเดียวนะมันสั่งเขาเนี่ยอะไรพี่เงี้ยพี่ตู้เขาได้เขาล่ะเขาเลยมาบอกกันล่ะ
ถ้าทางมาหมอกสิบไปเนี่ยค่ะกว่า
เรียนนั่นแค่มา
สิบไปค่ะครูสองเปิ้นเอารายการเปิ้นมาจอมค้าน่ะ
อืมได้ข่าวว่าเปิ้นเดียวตั้งกาเปิ้นมาห่มห้อมเฮาไหน
อ๋อ ว่านั้นสองห้าเตรายการฮับตอนเปิ้นค้าน่ะ
เออครูก็วนว่าเดี๋ยวเสียงซิงกาโนกเหนเปิ้นเฮ็ดให้ตีนมือหน้าตาของเฮาอ่อนๆเลยคือกันไว้น่ะคือของก็เนาะ
ค่ะกุ้ยกาปิดโลอันเก่านั่นมันหนึ่งครั้งเดียวนะคะครู ตีคือค่ะนั่นครูจะได้เฮ็ดอันใหม่ค่ะน่ะ
เออครูได้เฮ็ดอันใหม่เพราะว่ามันดีก็เฮาก็ได้ขึ้นเมเอาอันเก่านั้นมาด้วยให้ก่อนเฮาก็ได้ขึ้นเมมัน
สองห้าเตรใจครูค่ะน่ะ
เอออันนั้นครูตึกอ่างวางบ่เหลียวแน่เฮานั่นน่ะสิเลยจอยครูเฮ็ดปีกนกเฮ็ดให้มันห่างดีขึ้นแล้วก็การ พึกไว้ให้มันเข้มๆแหลมๆน่ะ
เป็นไงบ้างลูกวันนี้วันเกิดได้ทำบุญ
ได้มาเลยเนาะ มาเลยนะ
เจ้า
สบายใจขึ้นก่อนลูก
มันน้องมันก่อนสบายม่วน
อ่า
ขนาดเลยแม่
ลูก
บ้านเป็นบ้านเป็นเย็นธรรมชาติเนาะ
เนาะ แน่นอนลูก้โอ้
โอ สวัสดีพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง
มาแล้วมาแล้วสวัสดีเจ้าป้าหนาสวัสดีเจ้าแม่พลอย
สวัสดีครับสวัสดีครับป้าหนานป้าหนานป้าหนานป้าพลอยเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
เจอลูกเจอลูก
อันยัง
เชิญนั่ง
อู้
ลูกเอกเข้าไปนั่งนี่น้องไปลูกไป
นี่ลูกเอกอะโอ้
อืม
ยอย่างว่าใหญ่เป็นเปล่า จำไม่ได้นะป้านะ จะนั่งเจ้าจะนั่งเจ้า
เจ้าเจ้า
ยินดีนักๆนะเจ้ามางานวันเกิดลูกหยาดวันนี้เจ้าเชิญเจ้า
ครับ
โอ
พี่น้อย้เอ้ยเอาน้ำมาแล้วลูกเออเออมามา
อันนี้เอกกันเนี่ย
โอ้
โอ้ ลุงบะหันจากเมินตัวใหญ่เป็นบ่าวแล้วเหรอนี่
อากาศ
ใหญ่ขนาดเลย
ละอ่อนมาเดียวพ่อเลี้ยง
ครับ
มันกินนมเนาะ
ครับ
แล้วก็ บัดบักบันเหมือนเหมือนสมัยเฮาเนาะ
ครับ
ไงเว้ย
แต่ก่อนเขาไม่ได้กินนมลูกเนาะ
แป้นหูแป้นตาสิบกว่าปีเป็นบ่าวเป็นสาวกันละ
แล้วมันนานใหญ่บ่ แล้วอย่างลูกเอกเหรอลูกเอกจำน้องยาทิพย์ได้ก่อนลูกสมัยเมื่อเป็นละออนยังเล่นด้วยกันอยู่เหรอ
สวัสดีเจ้า พี่ก็จำไม่ได้
น้องเอกของขวัญน้องมีไหนลูก
อืม ไหนอู้ก่อยจางเลยอ่ะดีเนาะ
อ่ะ เอาเลยลูกนี่น้ำใจของอันไอ้เปิ้นเอาฮื้อไอ้เอกเปิ้น
สุขสันต์วันเกิดครับน้องหยาด
ขอบคุณเจ้า
เอาฮื้อ
โอ้ย ถือว่า น้อยเอ้ยมาเอาครัวไปลูกเออเนาะ
ประเดี๋ยวเนี่ยน้องอันน้องยาได้เรียนจบแล้วก็เจ้า
โอ้ยังเจ้ายังเตื้อ
ยังบ่จบเตอกะ
แฮปปี้เดียวเจ้าไม่พลอย
ปีเดียวอีเนาะ
แฮปปี้เดียวก็จบละ น้องเอกเลยลูกจบแล้วยัง
จบแล้วครับ
จบแล้วอู
อืมเรียนจบ้แล้ว
เออ
จบแล้วบ่เมินก็บวชก่อนเนาะ
เออ
บวชแล้วก็เบียดได้แล้วเนาะ
นั่น
เบียดได้
นี่
ครับ
สำหรับเอ่อน้องเนี่ยบ่เคยหันแฟนเข้ามาบ้านกำเตี่ยบ่ได้ปาสาวสาวมาบ้านกำเตี่ยตั้งตั้งเลี้ยงมานะ
เป็นเจ้าอ่าน
หันเนาะ
เจ้า
ครับ
ก็ไปหุ่มตังใดน่ะ
เป็นมีคนมีแฟนไป
ตั้ง
ป้าหนาน
กองตั้งกองอะเรียกของสะบัดใจเอาสะปะ
นั่น โอ้หุ่มตังวัฒนธรรม
มันโห
ใช่ถูกต้อง
เนาะ บ่สนใจสาวๆอีก
มาหันไผ่กำเตื้อ
บ่มีสาวมาแอวอีก
บ่มีกำเตื้อบ่เคยแหวกเข้าบ้าน
ปอปอกันเลย
ฮะ
หนึ่ง
ลูกสาวพระเจ้าก็บ่ห่านไผ่มาแอวมาแหวะสักคนอย่างอันน้ำเหลือ
มาใจก้าแม่เลี้ยงงามอย่างนี้ต้องมีคนมาจีบพ้องก้าเนี่ย
ก็คืออยู่แต่มันบ่มีเตื้อนะประเดี๋ยวนี้นะ แต่ก็ยังว่านะเจ้ามาว่าไผ่ใกล้ๆจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะเปิ่นว่าถ้าถูกกันแล้วก็มาแคล้วกันมันก็
ใช่ บุพเพสันนิวาสน่ะไม่พลอย
เออเจ้าเจ้าเอาเอากินข้าวกินข้าวก่อนเนาะ
กินข้าวกินข้าว
ครับ
เจนเจนเจนจ้าเจนจ้า
ครับครับ